มึงก็อย่าซูมเข้ามา
저 안에 저 빡지만 없을 때 캔 여기저기 눈빛을 뿔기네. 아주 눈부시게 Honestly 우리 사이에 He's been totally lying yeah. Message.
ต้องโทษดาว เบิร์ด
ก็บ่มีหยังเปลี่ยนไป
ของเบิร์ด ของเบิร์ดธงชัย
จากมื้อนั้นที่เธอ จนเวลาสิฮอดปี บ่กล้าเปิดโตไปไส
ผู้คนแล้ว ได้เวลาเก็บภาพ
เองมาเก็บอะไรตอนนี้วะ
ไงตอนจะ ตอนนี้พี่โอ๊ตเป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย โอ้ย
เราอยู่ร้านส้มตำพันล้าน
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ฉันเห็นอยู่ร้านเดียวนะ
มันชื่อร้าน
ไม่หาครับ
เฮ้ย ทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้ว่าวันนี้ใช้ไม่ได้พี่ตีจะได้ไม่เอาลง
มึงไปตัดออกปะ เมาหรือยังครับ
ยัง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 
ยังเนาะ แซ่บไหมครับแซ่บไหมครับ แซ่บครับ อร่อยไหมครับ
เค็ม
รีวิวรีวิวรีวิวอะไรอะไรอะไรอร่อยบ้างครับ
เค็ม
ทุกอย่างเลยนะ
เค็ม
ขายพี่ตี
อะไรอร่อยครับ
ไม่รู้อ่ะไม่ไม่ค่อยได้กิน
ไม่พูดต่อกันเลยครับพูดต่อเลยครับพูดเลย แซวอะไรกันอยู่พูดต่อเลย
แก แกต้องมาทีเผลอแกมาแบบนี้มันไม่มีสคริปต์มันไม่ได้มันไม่ได้
มาตรงไปนะ
โอ้มาตรงไปมันไม่ได้มันไม่มันมันมันไม่เรียวไงมันเตรียมไง
อ๋อตรงไปเหรอ โอเคโอเคครับโอเคครับ
เออทีหลังแอบมาไม่ต้องมาบอก
ได้ได้ ได้ได้ได้
เออเอาใหม่
โอเคโอเค
เออไปเอาใหม่
ซูมระดับซูม
ยูดีซีเอช
อันนี้คือ
ครับ ยูดีซีเอช
คือช่องอะไร ยู ดี ซี เอช Family Channel ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ที่โคราชนะคะอยู่ร้านอะไร
ไลน์ไป
อยู่ร้านอะไรเนี่ย
เอ่อส้มตำพันล้าน
ส้มตำพันล้านค่ะ
ส้มตำพันล้านนะคะ คืออ่าทีมงานของพวกเราก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะเดินทางไปที่อะไรนะคะ
คำชะโนดสองค่ะ
โอเคแล้วแล้วเจอกันที่นู่นเลยนะคะที่มัดหนึ่งค่ะ
โอเคครับ
บ๊ายบาย
여기저기 눈빛을 붉히네. 아주 눈부시게 Honestly 우리 사이에 He's been totally lying, yeah. 내 생일 파티에 너만 못온 그날 유진이가 엄청 혼났던 그날 지원이가 유진이랑 헤어진 그날 그는 언제나 너가 없이 그날 너무 멋있는 옷을 입고 그날 Heard him say we can go wherever you like. Baby, say the words and man down. All I need is you on my side. We can go whenever you like. Now where are you? What's your E T A? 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 I'll be there right now, 'cause I boy on your arm. 아파 맘이 너밖에 못 잊을 때 내 말 믿어. You deserve better than that. 내가 도와줄게. 걔는 그냥 playing. Boys be always lying, yeah. 내 생일 파티에 너만 못온 그날 유진이가 엄청 혼났던 그날 지원이가 유진이랑 헤어진 그날 그는 언제나 너가 없이 그날 너무 멋있는 옷을 입고 그날 Heard him say we can go wherever you like. Baby, say the words and man down. All I need is you on my side. We can go wherever you like. Now where are you? What's your E T A? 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 I'll be there right now, 'cause I boy on your arm.
เฮ้ยจะไปแอบถ่ายคนสวยสิ
เอา
น้องเป็นไรน้องเป็นแมววะซัน
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับ
ไปส่องกระทิงครับ
ส่องกระทิง
ไอ้ไรเฟิลอยู่ไหนอะ
ไรเฟิลใคร
ไรเฟิล
ไม่ได้ใช้อีกแล้วช็อตนี้
เต้า
ขึ้นรถคันไหนต้องลงคันนั้นนะครับ
พี่ขออนุญาตเซลฟี่นะเออขออนุญาตถ่ายรูปนะด้านหลังยืนได้เลยนะ จะได้มองเห็น
พี่หวาน
เสนอหน้าหน่อยตี
กลัวเหรอ หนูก็กลัว
พากันมาเอาบุญมาไหม
อ๋อเรามาดูกระทิงที่หมู่บ้านกระทิงเอ่อบ้านคลองทราย นั่นแหละครับ ป้ายเลย
บ้านคลองทราย
ทรายอะไรเอา
ทรายวน ทรายวนา
ครับนั่นแหละบ้านคลองทรายวนาม
ไปไพ่มือดีๆละ
เอาก็ให้ดูไง
เดี๋ยวจะไปกระทิงก่อน
มี เอ ไอ ที วี ด้วยนะครับ
แหนบข้างเมดรถ ต้องไปเสริมแหนบดี
เออ เลยมา เจอใจไม่ได้
ตะโกนดังๆ
ดูนะครับดูนะครับ โอ้ย
ตะวันหาเจอหรือยัง
ไม่มีครับไม่มีสาวพรครับ
ฮะ
บ่าวแม็กตัวคนเดียว
นี่นี่มันสร้างบ้านอย่างนี้แบบเขาหน่อย อันนี้จิบจิบ อันนี้ยังจิบจิบนะถ้านั่งรถสองแถวไอ้ขึ้น ขึ้นเลยดอยสุเทพเนาะ ว้ายเทโคง กินอะไรเข้าไปหาถุงไว้เลย
นี่ครับ โอ้ข้างล่างข้างล่างก็มันครับ สนุกแรงตามากนะครับ
ไหน
นี่ไงมีกระทิงกระทิงด้วยข้างล่างเยอะมาก ถึงแล้วนะครับ เหมือนว่าจะถึงแล้วใช้เวลา สิบสอง นาทีนะครับ โดยประมาณ
ไอ้ข้าเจ้าเลี้ยงไว้มานู่นไงตัวใหญ่เลยนู่นนู่น ไปจับหามันได้นะตัวนั้น
ถึงแล้ว
นู่นเห็นที่ไหนวะ
อันนี้จะเป็นทีมงานของเรานะครับ
ทำไมว่าแม็กอย่างนั้นล่ะ
ฮะ อะไรอ่ะ
ให้มันเห็นอัน ไข่หำวัวได้ให้ถ่ายให้ได้ได้มือโปร
แม่ก็ไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมอ่ะเนาะเพราะแม่เป็นผู้สูงอายุ
ฮะ ก็จะมีรูปปั้นวัวกระทิงครับ ให้ถ่าย ตรงนี้ก็จะเป็น บุคลากรของโรงพยาบาลเรานะครับ ทั้งหมดเลย กำลังลุมถ่ายรูปกันอยู่
ผมขอเพลงไหมไทยหน่อยนะครับ
ผมร้องไม่เป็นครับ
คุณอย่ามาถ่ายผมครับ ผมไม่ชอบกล้องครับ คุณอย่ามาถ่ายผมครับ
คุณ ผมมาสัมภาษณ์ครับ ความรู้สึก
ออกไปครับ
<laughs>
ออกไปครับผม ผมไม่ชอบกล้องครับอย่า
เขาไม่ชอบกล้องนะครับ คนนี้เขาขี้อายครับ อ๋อมีกล้องมีจุด ส่องกล้องอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
เออ นี่สวยงามเห็นไหมสวยสวยงามซ้ำ ไม่ต้องไปถ่ายถ่ายตรงนี้สวยงามมือนิ่งๆเนาะตัวพุ่นกับที่ตัวพุ่นกับที่สวย พูดเขาถ่ายรูปเหรอก็ต้องถ่ายเหรอเนาะ
ช่างมันไม่ต้องดู อ๋อมีหลายจุดมีกล้องหลายตัวให้ส่องนะครับ มีกล้องหลายตัวให้ส่อง
พวกกันก่อนเขาไปเห็นอยู่เด้มันใส มาประเดี๋ยวยังเห็น
เอ้า โอ้ไม่ได้ถ่าย
กดไล่นะกดไล่
ไม่ไม่ได้ถ่ายนี่ไม่ได้ถ่ายรูปด้วยเลย อะไรวะเนี่ย เอ่อ ความรู้สึกเป็นไงครับ ที่ได้ขึ้นมา
อยากได้วิวเฉยๆ
มันเบลอ เบลอครับ อ๋อ มีคาวบอยมา ชื่อด้วย คิด คริสเตียนดีออร์นะแต่ใส่หมวกคริสเตียนดีออร์ด้วยครับ สัมภาษณ์ความรู้สึกนะครับ รู้สึกไงครับ ที่เราได้มาวันนี้
เหนื่อยครับ
เหนื่อยมาก เพราะว่าเราจอดบ่อยมาก
พร้อมกันพร้อมกัน
สัมภาษณ์ความรู้สึกนะครับ
อ่าเสียวครับ เพราะว่า
โอเคไม่พอแล้วครับ พอแล้วอันนี้พอแล้ว
มันขึ้นได้มันมาถึงเนาะ
เมื่อกี้คือแบบ
ขึ้นใช่ไหม
ประสบการณ์ที่แบบว่า
ค้างค้างอยู่ตรงนอน
พร้อมกันเร็วหนึ่งสองสามกระทิงจ๋ามาแล้ว
ไม่ใช่แน่ช็อตนี้ รู้สึกยังไง รู้สึกไงครับ
ก็ Amazing ดีค่ะ ปกติไม่เคยเห็นกระทิงตัวเป็น
อ่า
มองกล้องนะ หนึ่งสองสามขออีกกล้องหนึ่งนะคะ
อะไร
หายไหม
มองได้มองได้มองกล้อง
เห็นกระทิงปะ
ให้เห็นกระทิงไหมอ่ะ เอ้า
มาเกียรติมา มา
ทำอะไรครับนี่
ถ่ายรูป
เอ้า
น้องครับตื่นได้แล้วครับ อรุณสวัสดิ์ครับ ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว โอ้ลูกใครมาเลี้ยงเนี่ยเนี่ย ลูกใครอยู่หน้าห้องกัดรองเท้า พังหมดแล้วเนี่ย
บุคลากรที่รักทุกท่านนะครับ ผมนายสิริพันธ์หารรองผู้การด้านอำนวยการมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิด การอบรมในวันนี้นะครับ ท่านผู้บริหารคณะกรรมการบริหารตลอดถึงคณะกรรมการ ทรัพยากรบุคคลของโรงพยาบาลได้ให้ความสำคัญนะครับ ทรัพยากรหลักๆของโรงพยาบาลก็ที่สำคัญที่สุดก็คือคนนะครับคนก็คือพวกเราครับคือ คือเป็น เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่านะครับ ที่จะเขาเรียกว่าสร้างเวลูนะครับสร้าง คุณค่าต่างๆเนี่ย
หลังจากนั้นก็ เตรียมชุดว่ายน้ำมาไหมครับ เอาชุดว่ายน้ำมาไหม พวกเราได้ถ่ายภาพกันก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเล่นกิจกรรมไปเดี๋ยว อายแชโดว์จะบาง นะครับขอเรียนเชิญแป๊บซี่ เออหรือว่าถ้าไม่ถนัดก็เป็นนี่ โอเคครับอ่า โอเคก็ขอบคุณพระสิริเดช
หลายคนคุ้นหน้ามากเลยพี่เกี้ยว
ทำไมไปเจอกันอยู่โรงเบียร์หรือโรงเหล้า
หน้าตาเหมือนเคยได้กันที่ไหนมาก่อน
อย่าว่าจังสั้น
เตือน
เออเพราะว่าหลายคนเอาจริงนะ
เอาอย่ามองไปใครเจอกันที่ระยองครับ อ่าระยองเราไม่มีโอกาสได้เจอกันใน ยืนทุกคนต้องพูดว่า
ยืนเอา
อย่าเถียงนะครับอย่าเถียง <laughs> ต้องบอกว่านั่งเนาะเออไม่ใช่ต้องบอกว่ายืนขานแล้วว่ายืน
อ่าแต่
อ่าถ้าผมสั่งนั่งทุกท่านต้องขานรับว่านั่งแต่ยืนอ่ะไหนลองครับยืน
นั่ง ยืน โชเฟอร์รถบัสเลื่อนรถมาเลย
เป็นบัตรเลยติ
เออเป็นเป็นบัตรเลเตเธอร์
ยืนเอาอย่างนี้เช้าๆอย่างนี้ให้ให้พี่โบนะครับพูดคำนี้ดีกว่าหมึกหกเลอะมุ้ง
หมึกหกเลอะมุ้ง
มุ้งเลอะหมึกหมด
มุ้งเลอะหมึกหมด
เออถ้าพูดได้ให้อีกสองชิ้นนะ
หมึกหกรถมุ้ง
เยี่ยมครับ มุ้งเลอะหมึกหมด
มุ้งรถรถหมึกหก
โอเค จริงๆเราต้องพูดสามรอบ ถ้าเราเห็นที่ตาเพื่อน นะ มันมีสองทางเลือกเนาะคือจะบอกกับไม่บอกเออถ้าบอกเกิดอะไรขึ้น ลองทำเป็น flowchart ดูถ้าไม่บอกเกิดอะไรขึ้น
เออ
เออถ้าบอกปุ๊บมันจะมีสองทางอีกครับ แยกย้าย <laughs> ก็ไปต่อ
เออ
เออไหมเออดังนั้นถ้าเชื่อมโยงคำว่าสัมพันธภาพมันจะเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างครับว่า ความที่เราสัมพันธภาพดีหรือไม่ดีบางสิ่งบางอย่างครบนะครับแน่นแฟ้นแน่นอน
โอเค
เออ ถึงไม่แน่นแฟ้นแล้วก็ไปต่อได้ การสื่อสารอ่ะอันดับแรกไหนๆเราก็เปิดหน้าต่างของหัวใจหากันแล้วลองสื่อสารแบบอวัจนภาษาครับใช้สายตาคุยกัน
อ่า
เอ อ
เลงเหรอ
วิธีการคุยขอให้คุยในเชิงบวกครับ positive ยังไงดีเอาอย่างนี้
พี่วะ อีกหนึ่งท่านหนึ่งท่านขอขอเลือกได้ไหมเป็นสุภาพสตรี
ได้ครับ
นะครับเราอยากเลือกเราอยากเลือกกลุ่มนี้คือบางรอบอะนั่งฟังเพื่อนแบบแบบ
ค่ะ รูปที่โชว์ขึ้นเป็นรูปของลูกชายที่เพิ่งได้แปดเดือนค่ะ ก็คือถือว่าความรู้สึกก็คือตอนนี้ก็คือมีแต่เขาทั้งโลกก็คือทำงานทุกอย่างก็คือจะนึกถึงที่เขาคนแรก
แรงขับเคลื่อนของคนนี้ครับ มีแรงขับเคลื่อนด้วยก็ไหนนะครับวิธีการกระโดดเองขออนุญาตให้ดูหน้าจุดอ่อนนะครับว่าเรามีแรงไหนของเราหรือหรือสารเป็นอัตโนมัติของเราเอาง่ายๆถ้ากระทิงจะคุยกับหนูกระทิงต้องทำยังไงครับ กระทิงต้องเคารพภาษาหนู เวลาหนูจะไปสื่อสารกับกระทิง หนูต้องเคารพภาษากระทิงด้วยกระทิงเขาเป็นคนยังไงครับ ดุดันชัดเจนตรงเป้าหนูต้องปรับภาษาตัวเองครับจากที่อ้อมค้อม หนูต้องวางแผนดีๆว่า นะ ไม่ดี
เราจะเมาทั้งคืน แต่เราก็ร่วมกิจกรรมจนเสร็จ โดยเฉพาะ เสร็จภารกิจของเรา ตอนเย็นเจอแน่ ตอนเย็นเจอแน่
เมื่อจับกล่องมาถ่ายรูปเลย จะเป็นเอ็กซ์เวิร์ดแต่เราก็ยังอินโทรเวิร์ด
นะเราจะปรับเราจะไม่ปรับอะไรมากอย่างแรกเลยของแก้ม อันที่สองก็คืออีกหกขวด
เหลือหนึ่งนาทีพี่แก้วหนึ่งนาทีสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้าย หนึ่งนาทีสุดท้าย กลุ่มเจ็ดมั่นใจว่าเสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วถ้างั้นอ่ะ เอาสกอตเทปพยุงนิดนึงพยุงก่อนจะขยับ หมดเวลา
ยีราฟคอยาวนี่มาพันยีราฟ
อ่าส่งชิ้นงานได้เลยนะครับส่งชิ้นงานได้เลยลากเก้าอี้มาเลย เอาโอเค
ปกติเราเป็นคนชอบพูดค่ะ
เออแล้วใครเลือกให้เขามาอยู่ที อ๋อเลือกเอง
ยกตัวอย่างเช่นบางทีซีผมอย่างเงี้ยพอเอาแล้วก็ อย่างเงี้ย แล้วก็มีผู้บังคับบัญชาของ เอ บี ซี หลายๆท่าน ก็ก่อกวนอยู่ค่ะ
โอเค ให้ให้นาทีได้พูดบ้าง
ขอขอข้างหน้าข้างหน้าเชิญครับ